แม่
นี่นะครับเป็นการ
แม่
cast เกมนะครับ cast เกม อะไรวะ dragonica นะครับ วันนี้นี่จะมาไม่ได้พูดภาษากลางนะ จะพูดจะแอลจะอะไรก็แล้วแต่นะ
จะแอลภาษาอีสาน
ไอ้ภาษาอีสานเขาใช้คำว่าพูดว่าเวา
เอากูจะแอล
มึงจะแอลยังไงอะแอลมันแปลว่าดู
มีอย่างล่ะ เอากูแอลได้ เมฟ
มึงจะเมียบจะไหลนะเอาก็มาอยู่กับคุณแม็กกี้นะครับบักแม็กกี้นี่ก็ฝีมือนี่ชาติชาญนะ ถ้าเป็นครูเพลงนี่ก็คงจะตกอันดับตั้งแต่รอบแรกนะ
เอออะไร อืมอีหยังเนี่ย
อีนั่นแหละ มามึงมาไม่เคยกลัวมึงเลยนะนี่ บ่เคยกลัว
เอออย่ายิ่ง
พวกมึงเลยนี่
นี่นี่โมเมนต์โมเมนต์เออ
โอ้โห พอกูบอกว่าแม่งไม่ใช่ภาษากลางไม่ใช่ภาษาอังกฤษเนาะ
เออ
ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับบางที่ผมอาจจะไม่ได้ยินเสียงตัวเองนะครับ ก็ทำให้ คลิปเนี้ยอันเซนเซอร์กันเลยทีเดียวนะ
นี่สปินเจอกูสปิน
สปินเนี่ยเวลา มึงออกสำเนียงยังไงนี่ มันออกเสียงว่าสปิน
บ่ฮู้
ไอ้สปินสปิน
กูสปิน
จะสปินตามมึงแล้วโอ้
สปิน
เป็นสปินจะได้เหรอ
โอ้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 นี่ค้อนค้อน มองค้อน
ก็นะผมก็แนะนำนะถ้าใครเคยเล่นมาก่อนนะก็อาจจะรู้นะว่าเกมนี้มันสนุกยังไงนะเกมนี้ก็เพิ่มความสนุกเข้าไปอีกในเรื่องคอมโบนะ สนุกกัน อีหลี มาแล้วก็ monster เนี่ยไอ้ซับประหลาดเนี่ยโอ้ยมาบานละไตเลย บางทีก็มา combo เป็นกลุ่มเป็นหมู่คณะอย่างเมื่อกี้นะครับ
โอ้ดีไวไวไว
โอ้ยโอ้ย
โบนัสไว
นี่มูเฮานี่บ่ได้คิด concept กันมาก่อนเลยเนี่ย ตั้งไมค์พูดภาษาอีสานปุ๊บก็ยาวกันเลยนะ
เขาเรียกสคริปต์คอนเซปต์ของดิ
กูพิษไหมเนี่ยกูพิษไหมสคริปต์มันแปลว่าคาม
โอ้ตายแล้ว
ยังมึงตายก็คือมึงก็เป็นศพเดี๋ยวมึงจะเป็นนักเรียนบ่
เอ้าไอ้เหี้ยกูซอมบี้
โอ้กูคุยกับมึงนั่นเหนื่อยอะนี่ เหนื่อยบ่
ตัด
เหนื่อยบ่กูเหนื่อยนะนี่
เรื่องสูบ่เกี่ยวกู
โอ้ โอ้ย
บับ
มึงคือตายยากเนาะ
เออ
กูตีจนตาจีกแล้วนี่ ตายสักทีเด้อ
บับแปะแบะแบะ
โอ้ย
เออ
เมจิกพอยเนี่ยพอยทั้งนี้จะหมดเลยเด้ เมจิกพอยก็ไอก็เอ็มพีนะ
ดึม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 
เป็นจังไดเป็นจังไดเป็นจังไดเป็นบอสเหรอมึงยังเป็นบอสแล้วมึงคิดว่ามึงเก่งก็กูแน่
ดึกดึก มึงเคลียร์บอสไปแล้วกันกูเคลียร์ตี
อ๋อโอ้ปลาดาวนี่มึงคือจะตกใส่หัวกูแมนบอ โอ้ วางๆมึงก็ไม่เล่น อะไรจังไดก็ได้ไม่เล่นหัวกูโอ้มันบ่ใช่
เออลอยลอยลอย
บินบินคานบินหน่อย โอ้ถูกใจกันหลายเนาะ
บับ
ถ้าผมรู้นะผมพูดอย่างนี้นานหรอ
บอโดน
โอ้ รู้นะว่ามันสนุกนะ โอ้ไม่ปล่อยไม่ปล่อยคอยนี้ จะพูดจะแอลจะว่าวจะอะไรโอ้ยอย่างงี้
เออเจ็บ
โอ้เจ็บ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  กูเชื่อแล้วมึงเก่งมึงเก่งมึงเก่ง
เออเจ็บ เออ เออ
แน่จริงปล่อยมือออกจากปืนบ่
เออ
เฮียเอ้ย
ไอ้เหี้ยช่วยกันตีสิไอ้สัตว์เออ
มึงดูเมจิกพอยกูหน่อย
มึงดูของกูดิเหี้ยเหลือ200เนี่ย
โอ้กูขอโทษ เอาโอ้มึงจะรีบเอามันหลงจังไหนแล้วโอ้ ดูเพื่อนมึงบ้าง
โอ้ยตีติดมิด
เนี่ยมึงลอยมึงลอยมึงลอยเนี่ยโชยุเคนมึงรู้จักว่า
เอ้ย
ระวังปลาดาวปลาดาวตกใส่หัวมึง
ปล่อย ปล่อยมันทางนี้
วัดแม่งเลย
ปั๊บ
เอาตีติดมิดโอ้ย พัดดาวก็โอ้ยไม่ติดลอยให้กูเลย
กูก็บ่ติด
เอาคิดว่ามึงขังกูอยู่กับที่แล้วกูจะทำหาอะไรไม่ได้แล้ว คิดแล้วคิดผิดแล้ว
มานาเหลือสอง
คิดผิดแล้วคิดผิดแล้วคิดผิดแล้วเอา
เวทมินิด
โวยเอ้ยกูจะตายเอ้า วู้ ในที่สุดนะบอสก็เซต
บินได้
เรานะโอ้ยโอ้ยบานระเบิดเลย โอ้เงินทองโอ้ยเงินแค่นี้แสนกว่าโอ้ไม่ใช่ปัญหา ไม่ใช่ปัญหานะครับพวกงูเห่าพวกหอยเอ้ย
โอ้ย ขาดคะแนนเดียว
มันก็ขาดคะแนนเดียว เหมือนหลายๆครั้งนั่นแหละ
เอ้ย
มึงได้ของกูบ่ได้ของกูเอามา
เดี๋ยวกูบอกแล้ว
โอ้
เออ
ยไม่ได้ของกูเลยโอ้ มันคือ เหี้ยฉลา
งั้นเอา เอามาแลกกู้อันนึง
แลกอีหยัง
เอียงก็ได้ กูจะเอาไปแตก
บอ ให้
เอา ลืม
ลืมอีหยังกูจะทำเป็นตีโซ่รู้บ่
เอากูก็จะไปตีโซ่เลยดอก
กูจะตีโซ่เรื่องของกูบ่
กูให้ดีวะนี่
เออดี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  กูยืนยันกูนั่งยันด้วยเด้อโอ้ยแม่งลดลงกูตีทิ้งแม่งเนี่ยล่ะโอ้ บักหาเอ้ย ตีกูตีทิ้งเนี่ย โอ้โซคือน้อยเนาะภารกิจก็ยังจะให้หาโซอีกโอ้เป็นยังไงเนาะพวกมึงนี่
โอ้ โอ้
เป็นหนังเป็นหยัง
โอ้ โอ้ตายแล้ว
ใครตายมึงบอกกูมา
กูนี่แหละ
เออดีคือกันทุย คุย เอาไปต่อ
โอ้ย
<laughs> กูบอกให้มึงพัก
F อะไรเนี่ย
F2 F2
มึงไม่ลง F5 วะ
เอาก็มันบอกให้ลง F2 ใหม่เนาะมันบอกให้ตีชาร์จนี่มึงเข้าใจบ่
โอ้ตายแล้ว บ่เข้าใจ
เข้าใจมึงก็ไปตายเกิดใหม่ซะ
กูเกิดใหม่แล้วแหละกูบอกแล้วตะกี้กูตายมาเนี่ย
อ๋อมึงคือตายจังไหนกูยังเห็นมึงหายใจอยู่เลยนี่
แม่งพูดไปพูดมาสำเนียงกูเพี้ยนอะไรไอ้เหี้ย
<laughs>
เป็นภาษาเหี้ยอะไรวะ
เอาละเอามันน่ะ ว่าเป็นอย่าง พูดผิดพูดถูกก็พูดไปเยอะ
บัฟ
แต่จะพูดงี้มันก็ขัดใจคือกันนะปกติพูดภาษากลางเนาะ แล้วก็ยุ้ยดีมาพูดภาษางี้อีกโอ้ยมึนหัวเนาะ
อืม บัฟ
ภาษาโคราชเนาะถ้าทำอย่างงี้หลายๆอย่าง คือมีงานมากนะก็จะเรียกว่าจนเนาะ จนบ่ล่ะ เนี่ยตอนนี้กูจนมากเลยแม่งเหลืออยู่ตัวเดียวเนี่ยโอ้
บ่จน
warrior เวลซีฟมาจังไดมาจังได มึงมาทำยังไงมึงทำหยัง โอ้
เข้ามาท่องเที่ยว
มาท่องเที่ยวพองเนี่ยกลับไปทองแม่ใหม่ไป
โอ้มานาหมดแบบ
เรื่องค่อยบ่เรื่องค่อยบ่อย่ามาเบา
อ่ะ อือ
โอ้สูสูช่วยกันตีน้อย โอ้ยนี่คือเบาบ่อยเนาะ เบานี่บ่จะใช้พูดนะ มึงตีไม่โดนเนาะตีไม่โดนเลย
เออ อ๋อว่าวบ่อยตะกี้กูก็ว่าวไปแม่งเพิ่งแตก
โอ้นั่นบ่เบาหรอก นั่นเขาเรียกว่าตำม้อยรู้จักบ่
ว่าวนี่แหละ
บ้านกูเรียกตำม้อย
โอ้ ว่าวนี่แหละ อย่าเถียง
กูบอกได้เถียงกูบอกว่าเฉยๆว่าบ้านกูเรียกว่าตำม้อย
มึงตำทำไมม้อยมึงตำ
เอาไม่ตำม้อย
ข้วย
ไม่ตำม้อยน้องจะออกมานะ
ว่าแม่นน้องลูก
บานเลยไม่ใช่น้องหรอกลูกมึงเลยแหละ
เขา
ก็ใช่ปัญหาเลยมินิบอร์ด
ไป ไปตำทำไมม้อย
บอกแล้วไม่ต่ำมึงจะมีลูกบ่
มึงต้องตำข้วยมึง
โอ้จะต่ำค่อยต่ำมวยก็โอ้ คลิปนี้แม่ง18บวกนะนี่มึงพูดอย่างนี้นี่
บ่เป็นหยัง
กูขี้เกียจเซ็นเซอร์นะนี่โอ้ แม่งเอ้ยให้กูทำอย่างนี้
บ่ต้องเส้น
กูยิ่งไม่ได้ยินเสียงอยู่นี่โอ้ให้กูทำ
ทำใจ
โอ้ให้กูทำใจ ทำใจนี่มันลำบากเด้อ
ก็บ่ต้องทำ
กูว่าได้ทำใจก็เรื่องไม่ได้ยินเสียงกูเรื่องทำใจที่เป็นมีเพื่อนอย่างมึงเนี่ย
เอ้า
โอ้ยลำบากตาย
มึงพลาดไง มึงพลาดแล้ว
โอ้กูกลับกูย้อนเวลาได้โอ้กูไม่เป็นเพื่อนมึงหรอกโอ้กูตายห่าแล้วนะ โอ้
บับ โอ้โอ้โอ้บินบิน
โอ้มึงทำกูอย่างงี้
เออเออ
ทำกับกูอย่างงี้มึงอย่ามาป่วยกูเลยมาไอ้เหี้ยตัวสีชมพูนี่มึงอยานะ มึงอยานะมึงอยานะ กูกลัวนะมึง
บับ
กูช็อตนะกูช็อตนะโอ้ไม่เคยมีความเกรงกลัวกูเลย
บับ
เอาไปแดกหัวคุ้ย
ทูบ บับ
คุ้ยนะหัวคุ้ยมาก
อะไรอะไรยิง้ไผ่
โอ หัวคุ้ยหัวคุ้ย
ยิงไพ่
ยิงผู้ใดเนาะ
บับ อือ อือ
โอ้ ตกแม่งไม่โดนหัวใครมึง
โอ้ยมิด
ปล่อยทำยางปลาดาวน่ะปลาดาวน่ะปล่อยทำยาง นี่บางทีมันต้องเล่นเป็นสเต็ปนี่สเต็ปนี่โอ้สเต็ปอย่างเนาะ <laughs>
โอ้
โอ
โอ้โด้นโดนโอ้โดนบ่โดนโดน
ย โดนด้วยโดนฮิตที่3นะโอ้อีก2ฮิต ไม่
บับ
กูยังไม่ได้บัฟบงบัฟเลยมึงจะบัฟอย่างเนาะ
บับ โอ้ยบับก่อน
โอ้ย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  โอ้ยข่อยสิเหนื่อยเด้อ โอ้ยให้กูลงทั้งวันอย่างงี้เอฟซองนี่กูเหนื่อยนะเว้ย
โอ้บับ
ให้กูพักบ้างโอ้ยอย่ายิงอัดหน้ากูอีกนะโอ้มานากูหมดแล้ว magic point magic point กูหมดแล้ว
โอ้ อือ
แรงแล้วแรงแล้ว ชื่อท่ามชื่ออะไรวะท่าดิฟเนี่ย
อะไร
ท่าดิฟน่ะท่าดิฟ
นี่บอ
เออชื่อท่าอย่างวะ
Shoulder tackle
โอ้โห มาซะอีสานเฮ้ย
อ้าว
มึ
อือ เอากูสปินไปไหนเนี่ย
ง
เออ
โอ้ย มึงทำอย่างนี้ นี่ทำอย่างกูนี่มังกรนี่ มังกรนี่ไฟฟ้าช็อตนี่โอ้สุดยอดนี่สปินมี่ไล่ล่าวนี่รู้จักบ่
บอ
นี่เก็บของนี่มันเป็นสเต็ปนี่ให้คนอื่นเก็บให้
แต่มาวินมาแวะกูรู้จัก สปินเหมือนกัน
โอ้ย กูน่ะเหนื่อยจริงๆเลยนะมีเพื่อนอย่างมึงนี่ โอ้ยขาดไปอีก3
มึงเหนื่อยต่อไป
โอ้ย มีของกูบ่
เออ บ่มี
โอ้มะมีโอ้ย นี่กูได้แต่ของ warrior นี่3อันนะนี่ไอ้2 อันนี่เอาบ่
บ่ บ่เอาบ่เอา
อ้าวกูตี้ทิ้งนะมึง
เออ
โอ้ย
ตามใบ
ถ้ากูว่าไปมากกว่านี้กูคงจะเหนื่อยอ่ะคอกูคงจะแซบนะก็
โอ้ย
คงไม่ต้องมีอะไรมากไปกว่านี้นะเลือดผมก็เหลือน้อยแล้วขี้เกียจกดมานากดยาเลือดนะก็ขอล่ากันนะแค่นี้แหละ
โอ้
ไม่มีอะไรมาก
กูปวดกล้าม
ฮะ
ปวดกล้าม
ปวดกล้าม
กล้าม
กล้ามหรือกาม
กล้ามแถวแถวฟันน่ะไอ้สัตว์
กามพอมึงอะกามพอมึงอะ